ครับพบกับคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งอัญญาวินคลินิกรัชดาภิเษก32นะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณปุ้ย
ค่ะ
ผมผ่าตัดอะไรให้คุณปุ้ยเป็นนะ
ค่ะ
ผ่าอะไรไปเอ่ย
ผ่านมค่ะ
ยังตื่นเต้นไม่หาย
ก็หายแล้วตั้งแต่วันแรกไม่ตื่นเต้นเลยก็ชิวๆมั่นใจ
หายแล้วนะ ไม่ตื่นเต้นเลยมั่นใจมากนะฮะ ก็มาผ่าตัดคนเดียวว่างั้น
มาคนเดียวค่ะ
มาคนเดียวเลยนะครับแล้วเป็นไงบ้างมาถึงคลินิกแล้ว
ก็มี พวกพี่ๆน้องๆบริการดีค่ะตอนกลับเขาก็ไปส่ง
ใช้คำว่าพี่ๆน้องๆเลยนะไม่ใช่พนักงานคลินิกนะดูเป็นกันเองเลยนะครับ
อ่าใช่ไม่ใช่ค่ะพี่ๆน้องๆเลย
อะไรขาดเหลือก็บอกกันนะฮะ
อ่า ดูแลด
ขอีงว่างเครื่องชาร์จโทรศัพท์นะครับหนาวร้อนเย็นอะไรก็เราดูแลกันเหมือนพี่น้องนะครับก็ผ่าตัดไปด้วยรุ่ล่วงไปแล้วด้วยดีไม่เขียวไม่ช้ำ
ส่งถึงบ้าน ค่ะค่ะ ค่ะ ไม่มีเขียวไม่มีช้ำค่ะ
ไม่ต้องใส่ท่อระบาย
ไม่ต้องใส่ค่ะ
พักฟื้นกี่วัน
ปุ้ยพักฟื้นแต่ปุ้ยเป็นคนที่แบบนอนซมอย่างเดียวไม่เดินถ้าเดินก็จะหายไวไงปุ้ยเป็นคนนอนแต่ว่าแค่ 4 วันก็โอเคแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ4 วันโอเคหนูว่า
4วันเดินชิวๆไปได้
ชิวๆได้ไปตลาดได้ ไปได้ไม่เขียวไม่ช้ำ
ไม่เขียวไม่ช้ำไม่มีเลือดออกค่ะไม่มีหนองไม่มีอะไรเลย
ไม่ต้องใส่ท่อระบาย ดูแล ไม่มีอะไรเลยวันนี้มาทำแผลเนาะ
ใช่ค่ะมาทำแผล
ก็สบายเลยนะครับนะก็คุณปุ้ยก็ได้รับการผ่าตัดเสริมหน้าอกไปนะครับใส่ในใต้ชั้นกล้ามเนื้อนะครับคุณปุ้ยสูงเท่าไหร่คะ
สูง156ค่ะ
สูง156น้ำหนักเท่าไหร่จ๊ะ
น้ำหนัก52
อ๋อแล้วหนูหมอใส่ให้หนูกี่ซีซี
390ค่ะ
390เลยนะครับนะการพิจารณาว่าจะใส่ถุงนมขนาดเท่าไหร่ใส่ในชั้นไหนลงแผลตรงไหนนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาพูดคุย ในรายละเอียดกันกับคนไข้นะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ทุกท่านเนี่ยเมื่อเข้ามาที่คลินิกแล้วเนี่ยก็จะต้องได้รับคำปรึกษาจากผมนะครับได้รับการตรวจร่างกายตรวจผลเลือดอย่างละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยและก็หลักการทางการแพทย์เนี่ย เราอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเลยนะครับผมแล้วเราก็นำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนไข้ของเราเสมอนะครับ คุณปุ้ยมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆชาวอัญญวินไหมครับ
ก็ที่ผ่านๆมาก็ขอบคุณนะคะที่ว่าดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็คอยประคับประคองคอยส่งถึงหน้าบ้าน
ไม่ใช่หน้าบ้านนะที่ได้ฟังมาสาวๆผมไปส่งถึงห้องรับแขกเลย
<laughs> ถึงห้องรับแขกแต่ว่าปุ้ยไม่ให้เข้าบ้าน
ใช่ไหม เอาเหรอ
<laughs> ปุ้ยไม่ให้เข้าบ้านเพราะว่าเกรงใจน้องเขา
<laughs> นะ เกรงใจน้องเกรงใจน้องนะครับก็คือแบบว่าในความหมายผมก็คือจะสื่อว่าเราดูแลกันส่งถึงบ้านแหละว่างั้นนะให้ดูแลให้เรียบร้อยปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ตั้งแต่วันทำนะบัดนี้ก็ยังดูแลคุยดีปกติคุยรายละเอียด
นะไม่ใช่ว่ารับสตางค์เสร็จแล้วไม่รู้จักกันนะหลบลี้หนีหายไม่ใช่นะ
ค่ะ ไลน์ส่งหาตลอด
ทีมงานผมใครทำแบบนั้นผมดุตายเลยนะเราเข้มเลยนะเรื่องการดูแลคนไข้เนี่ยนะครับผมว่าเขาศรัทธาเราแล้วเขามั่นใจแล้วเราต้องดูแลเขาให้ดี
ค่ะ
นะมันเป็นอย่างนั้นนะครับผม ก็จะเรียนฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่สนใจจะทำผ่าตัดตาสองชั้นนะครับเก็บถุงใต้ตานะครับเสริมจมูกเสริมคางดูดหรือฉีดไขมันนะครับเสริมหน้าอกทั้งในระดับโรงพยาบาลและในระดับคลินิกนะครับเรียนเชิญเข้ามาปรึกษาผมนะครับที่อัญญาวินคลินิกรัชดาภิเษก32นะครับเข้าซอยรัชดาภิเษก32ซึ่งอยู่ตรงข้ามศาลอาญาเนี่ยเข้ามา900 เมตรนะครับคลินิกอยู่ทางขวามือ อยู่ติดริมถนนเลยครับหาง่ายนะครับ ถ้าท่านมาไม่ถูกเนี่ยก็โทรหาทีมงานได้นะครับเบอร์ทีมงานก็อยู่ใน TikTok หรืออยู่ใน Facebook นะครับก็ถามทางได้นะครับทีมงานเรายินดีให้การดูแลและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดนะครับผมวันนี้ผมและคุณปุ้ยก็ต้องลาไปก่อนก็ให้คุณปุ้ยเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยวันนี้ทีมงานไม่ได้ไปส่งใช่ไหม
ค่ะ ไม่ได้ไปส่งค่ะกลับบ้านเองชิวๆค่ะ
เดี๋ยวจะไปธุระต่อ อ๋อชิวๆเลยนะครับวันนี้ชิลแล้วเนาะ
<chuckles> ค่ะพรุ่งนี้ทำงานแล้ว
ครับผม งั้นวันนี้เราลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ดีค่ะ